ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็นำเสนอ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับ เรียกว่าเป็นรูปหล่อโบราณ เนื้อทองผสม หรือว่าเนื้อทองเหลืองผสม ก็จะเรียกว่า รูปหล่อที่เป็นพระเกจิ ที่หล่อได้ ค่อนข้างจะสวยงามสมบูรณ์นะครับครับด้านหลังองค์พระนะครับ ก็จะเป็นริ้วจีวรพาดลงมาถึงฐานแล้วก็มีเรียกว่า สังกติ พลิ้วสวยเป็นธรรมชาติเลยครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้ สวัสดีครับ